เฮ้ย แม่ยังก่อนพ่อหนุ่มยืนหลอกพ่อหนุ่มผมยืนหลอกไง เออ โหหันหน้าเข้าแพงชัวร์ ตาบอสโอ้โหตาบอส สวยงาม เออเด้อยังก่อนพ่อหนุ่มยังก่อนนะเปิดเบต้าผมยังเอา ผมบอกเลยอโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมตบตนหรือว่า Dead by Daylight และนี่นะครับคือเซตที่เพื่อนๆต้องมีไว้ใน ไอ ดี เลยนะครับผมสำหรับเซตนี้ก็คือนี่เลยครับเซตยอดนิยมเซตที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้นะฮะวิ่งสุดกำลังเป็น perk ของเมกโทมัสเมื่อเริ่มวิ่งเพื่อนๆจะติดสถานะเร่งรีบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีเมื่อวิ่งเสร็จแล้วนะครับจะติดสถานะหมดกำลังเป็นเวลา สี่สิบ วินาทีถึงจะใช้ได้ใหม่วิ่งแบบนี้เลยครับ แม่ ยังก่อนพ่อหนุ่มยึดมั่นเป็น perk ของแนนซี่วิลเลอร์เมื่อเพื่อนๆกด shift วิ่งเมื่อไหร่เพื่อนๆนะครับจะเห็นรอยขีดข่วนของตัวเองตลอดเวลาในระหว่างเดินนะครับเพื่อนๆจะติดสถานะเร่งรีบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เดินไวขึ้นแบบนี้ครับตานี้แหละ สวยเพื่อน มาให้ชัวร์ ผมมาแล้วเพื่อนรักมาบเข้าให้นะขมำก็ประมาณนี้แหละครับเราก็จะเห็นรอยขีดข่วนเวลาวิ่งนะส่วนตอนเดินก็ประมาณนี้เลยครับเป็นไงเดินไวปะฆาตกรยังไม่รู้ตัวเอาเรื่องเฝ้าระวังเป็น perk ของเควนตินสมิธสำหรับเจ้า perk นี้ไม่ว่าจะเป็นปอดกำบังตาบอดหมดกำลังเลือดท่วมถูกกีดขวางเวอะวะและไม่รู้ตัวทุกสถานะเอฟเฟกต์นะครับจะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเพื่อนๆเองและเพื่อนๆที่อยู่ในระยะ สิบหก เมตรนะครับการโจมตีเด็ดขาดเป็น perk ของลอรี่สโตรสสำหรับเจ้า perk นี้เมื่อในระยะ หกสิบ วินาทีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโดนอุ้มหลังจากที่ลงตะขอมาแล้วนะครับเพื่อนๆจะสามารถหลุดจากหลังฆาตกรได้โดยฆาตกรนะครับจะ stun สี่ วินาที perk นี้สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อเกมสำหรับคลิปนี้นะครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go อ่าลีเจียนโหอย่างนี้แพ้ทางผมนะผมมีวิ่งไว แล้วอยู่ไหนกันพ่อหนุ่ม ส่งเสียงหน่อย สถานที่ที่คุ้นเคย เออเด้อยังก่อนพ่อหนุ่มยังก่อนนะเปิดเบต้าผมยังเอา ผมบอกเลย อะไร ยังก่อนพ่อหนุ่มอะไร เฮ้ยยังก่อนพ่อหนุ่มเฮ้ยโห ฮือฮาฮือฮาอีกแล้วกลัวไหมชัว โอเคเดี๋ยวผมไปดักหน้าให้ วิ่งกลับมาใครก็ได้ โทริเคนเขายังไม่ นั่นนะ อยู่ตรงนี้ครับพ่อหนุ่ม เหลือคนเดียวที่ยังไม่เจ็บ โหถ้าเกิดว่าเจ็บสี่คนเนี่ยคือมันแย่มากเลยนะ อ๋อโหเป็นเรื่องแล้วไง เจ็บสี่ เจ็บสี่มีเกี้ยว ปั่นช้าลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเจ็บสี่ ถ้าเขาจิ้มผมได้คือจบแต่ยากหน่อยนะผมมีสปิน แอนแอน ยังก่อนนะพ่อหนุ่ม ผมไม่หลงไง เออข้ามมาผมไม่เคยว่าหลง โนหลงไฟ โนหลงไฟผมบอกแล้วโนหลงไฟ โนหลงไฟผมบอกแล้วมุมมองผมค่อนข้างดีนะ อันนะยังก่อนพ่อหนุ่มผมโดดหน้าต่าง ทันชัวร์ยังก่อนโอ้โหจะตีไกลอย่างเดียวเลยพ่อหนุ่มคนนี้ เจอกันไม้นี้ มาบก็ให้นะขมำ ฉายตาบอด เก็บสปิน เก็บสปินอยู่เก็บต่อ เก็บอยู่เก็บต่อเฮ้ยยังก่อนพ่อดม มาบก็ให้ เดินเก็บปิ้นนิดหน่อยถึงปานกลาง โอเคเขาพุ่งมา กลัวไม้ชัวร์รอบนี้กลัวไม้ชัวร์เฮ้ยบ้าบ้า เออ <laughs> ถึงไม่มองก็ได้ยินเสียงตีว่าว เอาเป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องแล้ว เฮ้ยบับ นี่ไงตีพลาดไปก่อนพ่อหนุ่ม เฮ้ย มาบเขาให้ยัดไม้อุ้ยแหลก เออตาบอส โอเคเราจะรู้ได้ไงครับว่า ใช้วิ่งเร็วได้แล้วสังเกตตรงตรงมุมขวาครับคุณลีโอ แต่ว่ามุมขวามันจะมีหมดกำลังครับ มุมขวามีรูปหัวใจหมดกำลังถ้าเกิดว่ารีเซ็ตแสดงว่าเราใช้ได้แล้วครับ แต่ว่าก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งครับก็คือเนี่ยพอมันรีใกล้เสร็จใช่ปะเนี่ยเรากดวิ่งได้ครับกด shift วิ่งเลยถ้าเกิดว่า killer ไม้ใกล้เราแค่ปล่อย shift ครับอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ย ปล่อย shift แล้วก็เออโอ้โหไม่ตีไกลจัด โอเคเดี๋ยวบอกให้พ่อหนุ่ม ฮึบโอ้โหแมงตีโดนเป็นเรื่องแล้วไง เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว โอเคบล็อกให้เพื่อน เออ โอเค บล็อกพลาดแต่เมื่อกี้บล็อกพลาดขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้พลาดเอง โอ้ก็วิ่งไล่ถูกซะด้วย เป็นเรื่องผมแล้ว นอนไม้เนี่ย นอนไม้ อุ้มเลย โหเป็นเรื่องแล้วไงเพื่อนอยู่ไกลมาก ไกลจริงอันนี้ กลับมาใช่ไหม ฮิวก่อนได้นะ เพื่อน แมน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 โอ้โหเดินไวจัง ยังหมูโดดหน้าต่างทันไหมเนี่ยโอเค killer เดินแทน เฮ้ย เฮ้ยปั๊บ <laughs> หลอกโดนหลอกโดนหลอกง่ายเกิน โดนหลอกง่ายจัด เออมา ผมเก็บ sprint อยู่นะคุณ killer ฮึบ โอเค ฮึบ สวย กันหน้าต่าง ผมเล่นไม้ขวามือเลยกัน save อะไรไว้ก่อนครับ มาก็ให้ อ่า sprint ผมเก้าเก้านะคุณ killer เป็นเรื่องนะผมวิ่งวิ่งออกประตูได้เลยเนี่ยเออ เอาประตูเพิ่งเปิดเป็นเรื่องแล้ว มาก็ให้ สวยประตูเปิดช้าจัง ทำไมประตูเปิดช้าจังมีเปิดช้าเหรอ ใช่ไหม เป็นเรื่องแล้วครับ มาก็ให้ โอเคครับไปประตู เอาโนวัน อย่างนี้เป็นเรื่องมากกว่าเนี่ยเอาหมอมอม <laughs> ว่าหลบหน้าผมอันนี้เขินนะเนี่ยอดัมฟันคิดซิดเขินนะเขินกล้อง นี่ไง จิ้มขวดม่วงไปก่อนเฮ้ยโอ้ยโอ้ ผมลืมว่ามันมีโดน <laughs> แม่งเอ๋ยเออแขวนไหนแขวนกลางแบบเลยเหรอได้อยู่นะมีสปิน โอ้โหเรียบร้อย killer วางทำไม ตุ้มระเบิด ออกประตูนี้มา ออกประตูนี้ด้วยครับ รอดแล้วชิว ตอนนี้ชิวชิว ชิวชิวไป ไปหอก ตอนนี้ชิวอยู่ครับ อ๋อ นี่ไงตัวนี้เหรอ ผมต้องไปฟังเสียงแล้ว เฮ้ยเฟรดดี้ครูเก๋อ อย่างนี้ครูโรเกอร์นะ เพราะครูไม่มา เหมือนซูเนโอโอ้โห ไปทั่วแล้ว เหมือนใจแอนเลยปะล่ะ หรือจะเป็นโดเรมอน เกิดมาผมก็เดินชิวๆไปก่อน มาเดี๋ยวค่อยปั่นประสาท killer โดยการวิ่ง เพื่อนต้องการความช่วยเหลือครับ แต่เพื่อนเล่นตรงไหน ตานี่แหละ สวยเพื่อน ไม้ชัวร์ผมมาแล้วเพื่อนรัก มาบเข้าให้หน้าขมำตาบอด ครับ ยังก่อนพนม ครับ ยังก่อนพนม อันนะ เออ ยังก่อนพนม พนม โอ้เล็บไม่ขาวจ้า ครับ ยังก่อนพนมผมก็นิ่ง ครับเฮ้ยเป็นเรื่องเฮ้ยเป็นเรื่องเลยอ่ะ ไม่น่าเลยไม่น่าไปแบบติดเล่นเลยทุกคนโหได้แบบวัดเชิงไปก่อน เอ็นเอ็นไม้เล่นไปแล้วนี่ว่าเป็นเรื่องแล้วไงดีนะผมเอาตาย เอาอันนี้มาแทงลงแทงหลัง ไม่นะ นี่ครับ perk beta perk beta เจอ perk beta ผมเข้าไป มีแทงหลังแทงหลัง แขนจัด killer เขาแขนผมจัด เพื่อนขอทาง ขอทางวัยรุ่น มาก็ให้ ตาบอส เอ็นยังก่อนวะเนาะ <laughs> เฮ้ย สเต็ปเขาเยอะซะด้วยดิ ขอบคุณครับเพื่อน ผมใช้จังหวะนี้ฉีกให้เป็นประโยชน์ ต่อมวลมนุษยชาติ โดดจริงไม่ติงนาง เฮ้ยปั๊บปั๊บนั่นแน่ยังก่อนพ่อนุ่ม จากน้ำผมซะด้วยเอาเลยจัด เฮ้ย เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะไอเชี่ยอยู่หลังผมเป็นเรื่องแล้วไงผมนอนไม้ทุกคนผมนอนไม้ผมนอนไม้ ไม่ถึง ยังก่อนโอ้โห อยู่ดีมาโผล่หลังผมเฉยเลย โหเขาแบบโกรธแค้นผมมากอะคนเนี้ย โกรธแค้นผมจัด แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าผมน่ะ รอแน่นอนครับตาเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะเอ๊ะไม่หลงกลแล้วว่าโดนไปเยอะเพราะหนุ่มคนนี้โดนไปเยอะ เฮ้ยระเบิดแฟด สวยงามเออแฟดใครไม่รู้โดดจริงโอ้โหเป็นเรื่องแล้วไงเสียเหลี่ยมลูกกำนัน สวยเพื่อนขอบคุณครับ โอ้โหเพื่อนผมทีมเวิร์กจัด ทีมเวิร์กมากๆขอละกันระเบิดแฟดลูกนี้ เอ้าโอ้โหระเบิดแฟดเป็นเหตุสังเกตได้ เฮ้ยโอ้โห ระเบิดแฟดสังเกตได้ใครแม่งเอาระเบิดแฟดมาวางตรงนี้วะล่อตาล่อใจจัด แล้วผมก็เก็บด้วยไง โอ้โห
มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอครับ มาตามหาตัวพวกเราสินะหนาวก็ต้องหิมะ
<laughs> ทำไมต้องนะครับนะครับตลอดเลยไม่เข้าใจไม่เหมือนเลยฮัลโหล เดเลดด้วยปิงแดง เดเลดปิงแดง ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวรอช่วยเหลือ เฮ้ย โอ้โหระยะประชิดจัด ตาเป็นต้อ มันคืออะไรครับตาเป็นต้อ มาบก็ให้หน้าขมำ หน้าขมำเลยครับคุณ killer โหเข้า phase ไวออก phase ไวชัวร์ครับทรงนี้ ตาเป็นต้อเอาจากไหนครับไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตาเนี้ย ปิง โอ้โห มีคนชุบอยู่หรือเปล่าพ่อหนุ่ม ป้าบก็ให้ เอ็นโอ้โห ออกตัวช้าเกินไป ไม่นะ โดดจริงไหมจริงนัง เฮ้ยผมแรก ผมแรก ผมแรกครับ ฮึบ ยังก่อนพนม ฮึบ ยังก่อนพนมฮึบปั๊บ เฮ้ย ยังก่อนนะพนมยังก่อนนะ ตอนนี้มีโปรเหรอ พี่คิมเล่นโปรแล้วเหรอไม่ได้เล่นครับ โปรหมดอายุไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่น เฮ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ ลองโดน fake news เรียบร้อย ทำไม killer เป็นไงวะน่ะเฮ้ยปั๊บ ยังก่อนพ่อหนุ่มเฮ้ยโอ้โห ผมมีคนโปร ผมเชื่อแล้วแมนแมน มาก็ให้โอ้โหผมแม่งโคตรแหลกเลย ผมจะบอกไว้ก่อนผมโคตรกระตุก มากก็ให้ แล้วผมเนียนครับ หาไม่เจอชัวร์เฮ้ยปั๊บ โอ้ยดูดิทุกคนผมข้ามหน้าต่างโคตรดีเลย เฮ้ยน่ะดูดิตัวผมแม่งกระตุกเว้ย แต่ stream ผมไม่ขึ้นอะไรเลยนะ มันขึ้นว่ายอดเยี่ยม เฮ้ยอย่าดึงค่ะคุณ killer ผมจะออก มาทุกคน ตานี้แหละ ตาของผม รับประกันได้โอ้โห คาเนกิจังด้วยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่จังนี่ต้องบอกว่าคาเนกิคุง คาเนกิคุงโอ้โหเพื่อนทำอะไรวะน่ะ เพื่อนไม่วางอะไรให้ killer เพื่อน เดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นโอ้โหแม่ง ไอเดี๋ยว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 ผมไม่ช่วยแล้วผมไม่รอช่วยแล้วผมอย่างนี้ผมไม่รอช่วยแล้ว มันไปพลาดโดนตีแล้วมันเอาเหยื่อไหมผมนี่เดี๋ยวจู killer ร้องไห้แล้วเป็นเรื่องเลยนะโทษผมไว้ได้นะอย่างเงี้ย มาก็ให้ก็ดีแน่ ปึ๊บ โอเคพนม อะไรนี้ ผิดคนหรือเปล่า ฮึบ สวยงาม ฮึบ สวยงาม เฮ้ยโอ้โหกันหน้าต่างโคตรไว ขอได้ไหมอันนี้นะ มาก็ให้ โอ้ทันปะเนี่ยฉีกไกลเกินว่ะ ทันไม้ไหมไม่รู้ครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้ปึ๊บหลอกหนึ่งเต็บโอ้โห เนี่ยถ้าเกิดว่าแค่นี้กี่อ่ะ แล้วมันไม่มีแม้ต่อนะผมบอกเลยล้มชัวร์ล้มร้อย โดนผมอย่างนี้โดนผมเฮ้ย เฮ้บ สวยงาม มา มันมาเล็กที่ผมงกมีค่าแค่นี้สินะ ฮึบ แม่ยังก่อนพ่อหนุ่มยืนหลอกพ่อหนุ่มผมยืนหลอกไง ฮึบ โอเค อย่างนี้ดิอย่างนี้คุยกันรู้เรื่องอย่างนี้คุยกันรู้เรื่อง เดี๋ยวค่อยๆไปครับ ชิลชิล เฮ้ยไม้เล่นไปแล้วนี่ว่าแต่มีหน้าต่างอยู่ครับได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ชิลครับชิลได้อยู่ คนนี้จุกพังอยู่แล้วจุกนานชัวร์ เอ้า แต่คนนั้นนะดิ โอ้โห โอ้โหเสาขาวซะด้วย เป็นเรื่องของจริง อย่างนี้คุยกันยาว อ้าย แย่จัด โอ้เพื่อนตุยแล้วครับ เป็นเรื่อง ผมช่วยได้ชัวร์ ไม้ไปเกือบหมดแมปแล้ว แต่ไม้บ้านเล็กยังไม่กระทืบชัวร์ครับผมจำได้ น่าซื้อครับแนนซี่จุกตึง แนนซี่น่าซื้อมากครับ เดี๋ยวนะแล้วไปไหนอะ โหหันหน้าเข้ากำแพงชัวร์ ตาบอสโอ้โหตาบอส สวยงาม เล่นให้ได้นะเพื่อนผมช่วยแล้ว ผมตาบอสให้แล้ว ล้มไหม มาก็ให้ สวยงาม ขึ้นชั้นสองหรอขึ้นทำไม ลงมาไหม พ่อหนุ่ม สวยงามเพื่อนเฮ้อนอน เอาไหม ไม่เอาเค เคเลย อื้อหือ แอนแอนนั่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 นเฮ้ยไม่เลย ตรงนั้นมีไหมดิเพื่อน เดี๋ยวผมเปิดประตูตรงนี้ให้ ใกล้ๆ เอาสุดไม่เอาทรง ยังก่อนพนม มาบก็ให้ เขาอยากได้ผม เขาอยากซื้อเก้าอี้ของผม ฮึบ ยังก่อนพนม ผมไม่ slow motion ด้วยดิ อย่างนี้จะเป็นเรื่องเอานะ ยังก่อน ผมยังไม่ได้กด spacebar ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโอ้โห แม่ง เฮ้ย โห เห็นนะดิ เออ โดดจริง สวย โดดจริง เออ มันต้องอย่างนี้ก็เล่นเป็นนี่ว่า เอาสุด แอนปล่อยผมโอ้โห ผมเอาขวานะ เอาขวาล่างนะ คุณ killer อ่า แล้วเขาเอาผมไง แล้วเพื่อนจะมารับ เพื่อนจะมารับใช่ไหม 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 โอ้โห ไม่มองหลังด้วยหรอโหล แม่งเอ้ย โอเคครับผม ไม่มองหลังเลยอ่ะ เออ มันต้องอย่างนี้ โอ้โห ไว้ใจได้จริงๆเลย สมแล้ว สมแล้วที่กดมาด้วยกัน เอาละครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ